สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงกวนกินกัน ไว้กินกันนานๆนะคะ ช่วงนี้มะม่วงล้นตลาดเยอะมากๆเลย วันนี้เราใช้มะม่วงสามฤดูนะคะ มะม่วงสามฤดูนี้เนื้อมันจะแน่นแล้วก็กลิ่นหอม รสชาติเขาอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาปอกเปลือก ปอกเปลือกมะม่วงนะคะ ใช้วิธีปอกแบบนี้ก็ได้ มือเราก็ล้างสะอาดแล้วนะคะ เพราะเราทำกินเอง เราก็จะเน้นความสะอาดถึงทำขาย เราก็ต้องเน้นทำความเรื่องความสะอาดเป็นสำคัญเลยเราปอกได้ปริมาณเยอะแล้วนะคะ นี้ เสร็จแล้วเราค่อยมาฝานเอาแต่เนื้อนะคะทำมะม่วงกวนนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เวลาฝานมะม่วงเราอาจจะใช้ เราไม่มีเครื่องปั่นเราก็จะใช้เป็นที่ขูดมะละกอก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้มีดฝานก็ได้แล้วแต่สะดวก อันนี้ก็เราใช้แบบใช้มีดปาดเอาเป็นชิ้นตามความถนัดของเรานะคะปอกจนได้หมดแล้วเราก็ใช้ถุงมือ อันนี้เราใช้ถุงพลาสติกใหม่นะคะ ในการขยำมะม่วงให้ละเอียดนิดนึง ไม่ต้องละเอียดมาก เพราะตอนเราคนมันก็จะละเอียดเละไปเองนะคะ ประหยัดแบบไม่ต้องง้อเครื่องปั่นเลย เราก็ใช้ถุงมือใช้มือเรานี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากวนในกระทะเลย ระวังไหม้นะคะ ก็ควรวนไปมาทางเดียวกันนะคะ ถ้าเผลอไหม้ก็ต้องรีบ เอาส่วนไหม้ออกนะคะ ไม่งั้นมันจะขม กวนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาเยอะหน่อยประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยพักนะคะ นี่มันเยอะไปนะคะ เราก็แบ่งมา ให้มันเร็วขึ้น เราก็ไม่ต้องถัดเต็มทั้งกระทะ แบ่งมาทีละนิดเราก็ กวนได้เร็วขึ้นใช้เวลาสั้นลงนะคะ นี่ถ้าเราแบ่งมา เราก็จะทำได้เร็วขึ้นนะคะ กวนจนงวดได้ที่แล้ว ตาม ต้องการเหนียวหนึบกำลังดีนะคะ เราก็ ค่อยเอาไปตากแดดนะคะ มีภาชนะแล้วแต่มีนะคะ ของเราก็ ไม่ได้ทำเป็นค้าขาย เราทำไว้กินเอง เราก็ใช้ภาชนะที่เรามี เราใช้ใบตอง ใบตองรอง กับถาด กับจานใหญ่นะคะ ใส่น้ำมันไป ทาเคลือบผิวใบตองนิดนึงกันไม่ให้ ติดใบตองมาก เอาไปตากแดดเสร็จแล้ว ก็ระวังแมลงเรื่องแมลงวันนะคะ ถ้าแดดจัดๆก็ไม่ค่อยมีแมลงวัน มันจะมีผึ้งมาตอมนะคะ มันหอมอร่อยมาก อันนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเราตากได้ที่แล้ว เราก็เอามาคลึงเพื่อเป็นแผ่น นี่มันลอกออกง่ายมากเลย เก็บไว้กินนานๆนะคะ เก็บใส่ภาชนะ เราจะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม หรือจะม้วนก็ได้แล้วแต่สะดวก อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สีสันน่าทานมากเลย สีของมะม่วงแท้ๆ น่ากินมาก ลองทำดูนะคะ ช่วงมะม่วงเยอะๆ ดีกว่าปล่อยให้เน่าทิ้ง เราไป ถนอมไว้กินนานๆค่ะ หอมเย็นชื่นใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มะม่วงกวนตามที่เราต้องการ สวยมากๆ กลิ่นหอมหอม